ที่เราทราบกันดีนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ จังหวัดพิษณุโลกเรานะครับ เจอปัญหา ค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ ในเรื่องการบ่อขยะในการทิ้งขยะปลายทางนะครับ ก็ หลังจากที่เกิดปัญหาในพื้นที่นะครับอำเภอวังทองเราก็ได้ตระหนักเรื่องปัญหาเรื่องขยะเป็นอย่างดีนะครับ ก็ได้รณรงค์นะครับว่า ในเมื่อ ปลายทางเราเนี่ยมันไม่มีที่ทิ้งนะครับรถขยะเราก็ไม่ค่อยมีบางที่มีเราก็ไม่มีที่ทิ้งนะครับ เราก็ได้เชิญชวนรณรงค์นะครับ ในการแก้ปัญหาในพื้นที่เราก็คือการคัดแยกขยะนะครับ ในสำนักงานในครัวเรือน ในสถานศึกษาในวัดนะครับ ทุกแห่งนะครับ ก็พยายามรณรงค์ในการคัดแยกขยะนะครับ ขยะไหนที่ขายได้ก็คัดแยกนะครับ โดยเฉพาะ ท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ ต้องเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแม่งานในพื้นที่นะครับ ในการที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ในการคัดแยกขยะในพื้นที่นะครับ สร้างจิตสำนึก นะครับ ในสถานศึกษาในครัวเรือนในสถานที่ราชการต่างๆนะครับ ให้ คัดแยกขยะนะครับ ต้นทางให้มากที่สุดนะครับ ส่วนไหนที่ขายได้ก็เก็บไว้ขายนะครับ ส่วนไหนที่ขายไม่ได้นะครับ ให้เป็นขยะเปียกนะครับ อันไหนให้ สัตว์ให้ไก่ให้ปลากินได้เราก็ต้องให้ ให้สัตว์ให้ปลากินนะครับ
เป็นชุมนุมรับสมัครค่ะมีใบสมัครรับ ชุมนุมของจิตอาสาน้อยในการที่จะเก็บขยะในโรงเรียนแล้วก็จะมีการแยกขยะนะคะทุกประเภทแล้วก็จำหน่ายมีธนาคารขยะด้วยค่ะมีการฝากฝากว่าแต่ละเดือนหรือแต่ละวันนะคะแล้วก็มีสะสมแต้มเช่นเดียวกันกับขององค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดของวังพิกุลค่ะ
ในส่วนในส่วนของบริเวณโรงเรียนก็จะมีถังขยะซึ่งแยกประเภทไว้สี่ประเภทก็คือขยะเปียก ขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลและก็ขยะอันตรายนะครับ เราก็
สำหรับโรงเรียนวัดดงข่อยเรานะคะมีการ จัดสอนให้เด็กนักเรียนนะคะ การคัดแยกคัดแยกขยะ โดยการที่นำเศษขยะนะคะ อย่าง ขวดนะคะขวดพลาสติก เศษแก้วอะไรเนี่ยเราจะแยกนะคะ เราจะสอนให้เด็กตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะ
จัดแยกขยะนะคะเอาขยะแต่ละห้องเรียนไปแยกขยะตามตามที่จุดทิ้งเรามีจะมีจุดทิ้งไว้นะคะแล้วถ้าขยะที่เราสามารถ reuse หรือรีไซเคิลได้เราก็ไปจัดนำไปจัดการเรียนการสอนนะคะเช่นเป็น ที่ปลูกผักนะคะที่ปลูกผักขวดน้ำที่ปลูกผัก